สวัสดีวันนี้วันเสาร์ตอนเช้าเป็นเวลา 10 โมงเช้ากำลังจะออกไปข้างนอกก็ วันนี้ทำหลายอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปตรวจร้านก่อนเพราะว่าร้านใกล้เปิดแล้วแล้วก็ช่างอ่ะเขาทำถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เป็นร้านอาหารที่อยู่แถวๆซอยอ่อนนุช ถนนอ่อนนุชสิเนาะไม่ใช่ซอยหรือซอยวะ เสร็จแล้วตอนบ่ายๆก็จะพาลูกๆไปเตะบอล ไปสตาร์ทรถ ยังไงเนี่ยถ่าย ตากล้องแม่งก็ไม่มามึงฝึกถ่ายเองอีกโอ้ ไอเป้ไม่ตื่น นี่ จะเปิดร้านอยู่แล้วยังจำทางไม่ได้ต้องเปิด Google Map เนี่ย
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3
อ่อนนุชอ่อนนุช ถึงแล้วถึงแล้ว People Park ว้าว มี Starbucks ข้างหน้าด้วย ยามาจัง เร็วๆนี้ อ้าวแม่งไม่มีใครอยู่สักคนเลยวะ ใครแม่งเปิดพัดลมทิ้งไว้วะ ยังหมุนอยู่เนี่ย เรียบร้อย แต่ว่าไม่มีใครอยู่ละเจ้านายมาสาย หลังๆเขาก็ไม่ค่อยอยากให้เจ้านายมาหรอกเพราะว่าเจ้านายมาแล้วก็บ่นก็เดี๋ยวเอารถไปล้างดีกว่า อ้าวตื่นแล้วเหรอเป้ โอ้เมื่อเช้าแม่งไปถ่าย แบบ ตั้งโทรศัพท์ถ่ายอะ Oppo ถ่ายก็ เดี๋ยวเรามาล้าง ร้านนี้เป็นร้านของรุ่นน้องชอบมากเพราะว่ามันอยู่ตรงทองหล่อ ทองหล่อเนี่ยมีร้านอาหารเราก็อยู่ แล้วก็เจอเพื่อนแถวนี้เรามันก็ล้างไว้เนี้ยอย่างเงี้ยเอาล้างไว้แล้วก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ค่ำๆค่อยมาเอา ก็ไว้ใจที่นี่เพราะว่ามีห้องอย่างห้องแอร์ก็มี ห้องแอร์ แล้วก็มีรถก็ตั้งแต่รถบ้านรถอะไรรถ supercar เข้ามาล้างกัน เนี่ยก็ปิดประตูทิ้งรถไว้เลยเขาล้างไป เดี๋ยวก็ จริงๆอ่ะรถแม่งยังไม่เลอะเลยนะ เนี่ยยังไม่เลอะเลย ยางเลอะ ยางเลอะก็เลยเอามาล้างยางเลอะเลอะปะวะ เนี่ยเลอะละเอามาล้าง แต่ว่าตัวรถเนี่ยไม่เลอะเลย แต่ผมเป็นคนชอบให้รถแบบเงาตลอดเวลาคือ มันหงุดหงิดทุกครั้งที่แบบรถแม่งสกปรกอ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างในอย่างมีคาเฟ่ วันนี้จะไปเตะบอล ได้ของเล่นมาใหม่ เป็นรองเท้าจริงๆเป็นรองเท้าแฟชั่นเนี่ย คนเขาคงไม่ออกมาเตะบอลมั้งเขาเรียกว่าอะไรไปเดินเดินเล่นตามห้างอ่ะ เราคิดใจ เดินเล่นตามห้างอะไรไม่มีปุ่มวะ เขาไปใส่เดินห้างกันแต่กูจะเอาไปเตะบอลเนี่ยไปเตะกับลูกๆเนี่ยนะเตะ นี่แม่งเป็นไงวะ ใช่วะแม่งรองเท้าบอลวะไอ้ Balenciaga เนี่ยมันแบบ มันเก๋อะหลังๆ <coughs> ดีไซเนอร์ ออกแบบเจ๋ง เขาจะขับเข้าไปล้างละ แต่ว่าเนี่ยหลังคานะ กับตรงเนี้ย อันนี้สูงกว่านี้นะต้องระวังเลี้ยวไม่ดีนี่ชนได้นะ แต่ที่นี่เขาขับบ่อยเขารู้แหละ นี่เหรออันนี้เหรอโอ้โหเฮียแม่งแรงว่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ทิ้งรถไว้นี่เลยค่ำๆมาเอา ตอนนี้นัดลูกไว้ประมาณ3 โมงตอนนี้มัน2 โมงแล้วเดี๋ยวต้องรีบไป ตอนนี้ก็กำลังไปเตะบอลที่จอดรถทิ้งไว้แล้วอันนี้ก็นั่งรถตู้มาจะไปเตะ บอลที่แถวเลียบทางด่วน นัดลูกๆไว้ สัญญากันไว้ว่าทุกวันเสาร์เราจะไปออกกำลังกายกันพี่ไอก็จะไปวิ่งส่วนริวเคนเนี่ยเรากำลังพยายามสอนให้แบบเขาชอบฟุตบอลเขาจะได้แบบเป็นเด็กชอบกิจกรรมการเตะบอล แต่รถติดเหลือเกิน เหมียวขับนิ่มๆนะเว้ยจะหลับ รอก ถึงแล้วเนี่ยมาถึงก่อนลูก ลูกยังไม่มาสนามก็เดี๋ยวไปสนามเนี้ยสนามเด็กเขาจะมีสนามเด็กด้วย ทางขวามือสนามใหญ่ปกติจะเตะสนามใหญ่กัน จริงๆวันนี้มีเตะ4 โมงแต่ว่ามาเล่นกับลูกก่อนชั่วโมงหนึ่งก็ พาลูกๆมาออกกำลังกายเปลี่ยนชุดก่อน เขาจะเสด็จกันมาได้ ท็อปแน่นมากคือเป็นคนที่แบบว่า เตะเป็นหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ชอบรองเท้าบอลมากวันนี้มา3 คู่ คู่นี้มาเตะสนามหญ้าเทียม อันเนี้ยจริงๆ หญ้าจริงนี่โรนัลโดชอบโรนัลโดมาก ดูเสื้อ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  โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโด ชอบมากชอบมาก แม่งเตะได้จริงมั้วะคู่เนี้ยเนี่ยตรงเหมือนกันอะ แต่นี่มันคนละยี่ห้ออ๋อรู้ละไอ้เหี้ย มันไม่กระชับอ่ะนี่มันกระชับเรียวเห็นไหม มันอาจจะหลวมกว่า เออว่ะ feel แม่งไม่ใช่นะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่รองเท้าบอลว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สุดท้ายมันคือรองเท้าแฟชั่นมันเตะบอลไม่ค่อยดีเอามาเปลี่ยนกับอันนี้ดีกว่า ลูกไม้วันเนี้ย นี่ดีกว่า ชอบนี่ชัวร์สุด โอ้โห เฮ้ยไหนพูดอะไรเนี่ย พี่บุญ พี่บุญพี่ริว ส่วนนั่นเจ้าอ้วน นี่ เอ้ยอะเฮ้ยอะเอาคนเจาะ เจาะ
ไป
เจาะเอ้ยใช่โอเค
เตะเตะเตะกับเคนนี่
ใครมา ใครมาไม่เอาแล้วกลัวแม่แล้วเฮ้ยกลัวแล้ว ก็เป็นกิจกรรมวันเสาร์ที่มาเล่นกัน หาอะไรแปลกๆให้ลูกลูกจะได้แบบ มีอะไรแปลกๆมาใหม่สนุกสนานเขาจะได้ไม่เบื่ออยู่บ้านเดียวเด็กสมัยนี้ก็แบบ เบื่อ เราไม่ชอบให้แบบลูกเล่นเหมือน iPad อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพามาออกกำลังกายเตะบอลไอ้นี่แม่มัน ลงทุนมันชอบ อ่ะเตะบอลเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อนั่นแหละ นี่คือกิจกรรมวันเสาร์
นี่เหรอ จ๊ะเอ๋
จับมือจับมือ
ด้วยเราเตะแล้วเตะ เตะด้วยเอา เตะด้วยเอาดูดอกเห็นไหมอันนี้ดอกนะ
นะถือว่าปลาดอกนะ
เดี๋ยวมา มาทำไมอ่ะ หิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรออ้วน เอาละ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมเนี่ยเก็บเก็บเก็บเลยเนี่ย
ตันอยู่ไหนตันเจ้าตันเจ้าตันเจ้า
เร็วเร็วได้แล้วได้แล้ว
ไปเลย
เตะเตะเตะด้วย
เจนมาแล้วเจนก็ เจนครับขอโทษทีขอโทษทีไม่เห็นไม่เห็น ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ได้
เปลี่ยนสนามนะอันนี้มาเล่นสนามจริงเลยเตะ4 โมงทุกวันเสาร์4 โมงมาเตะโอ้สนามใหญ่มาก ไม่ฟิตเตะไม่ได้
พวกนี้พี่เขาแก่50ขึ้นเป็นทั้งนั้นอ่ะดูนะเดี๋ยว15 นาทีผมเปลี่ยนนะครับสู้เต็มที่อีก10 นาทีนะ นะ1 2 3สู้
ฟิตไหมครับฟิตไหมครับ ฟิตไหมครับฟิตสวัสดี
หากางเกงฟิตเดี๋ยวนะ
เรากำลังจะไปไหน
ไปกินเนื้อย่าง โซจิบ
เต้นเรา TikTok แล้วตึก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  ตอนนี้อาหารเย็น กิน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  กูเบื่อหน้ามึงมากเลยเนี่ย นี่ก็เบื่อหน้ามากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเบื่อ ขี้ก็ถ่าย
ก่อนกลับบ้าน อะไรนะขี้ก็ถ่าย
ขี้ก็ถ่ายอ่ะเยี่ยวก็ถ่าย
ถ่ายทั้งวันแล้วเนี่ยถ่ายทั้งวันแล้ว คุณแม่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  คุณแม่คุณแม่
สุพรีมด้วย
เอา G63 มาปะเนี่ย G63
เอามาครับ เป็นรถจ่ายกับข้าว
แต่กับข้าว สมยศตอนนี้อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
จ๋า ปั๊ม
ตอนกลางคืนทำไมต้องมาปั๊มไม่หลับไม่นอนเพราะอะไรอ่ะ
มาดูวัยรุ่นไง
ดูวัยรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวถ่ายวัยรุ่นก่อนถ่ายวัยรุ่นก่อน
อยากเป็นวัยรุ่นมั่ง จะ41แล้ว
วัยรุ่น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 
ก็ยังวัยรุ่นต่อไป
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็ว
อ๋อมันจะมีอันนึงอันแรกอันนี้อันแรกที่มันเป็น อีนี่
ช่องไหนเนี่ยอ๋อช่องนี้เหรอช่องนี้ดีมาก
ครับครับ
ทำรายการทำรายการ
ครับ ตกลงทริปครับทริป
อ๋อทริปอะไรเนี่ยทริปการโอเคไปการโอเค
กาญจนบุรีครับ พร้อมเปียกทุกคน
ไปบ้านเอกมาบ้านน้องเอก
จะไปขี้บ้านคนรวยหน่อย
เออจริงขี้บ้านคนรวย มาดูร้านหน่อยร้านหน่อย ร้าน รับสมัครผู้ช่วย รับสมัครพนักงาน เต้น TikTok หน้าร้าน ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมอายอ่ะไม่มีใครเลยเร็วๆอายจังเร็วๆเต้นหน้าใครโชว์หน่อยเต้นหน้าใครโชว์หน่อย ไม่สู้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 